เจ้าพี่ เอาเรื่องแขนเอาไว้ที่หลัง
เอาละ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
ผมฉันเสียใจมากเลยพี่คะ ผมฉันไม่คิดเลย ว่าอนุชาตะกองดาว จะเป็นคนจิตใจแบบนี้ ไปหาผมฉันถึงตำหนักส่วนพระองค์ อนุชาตะกองดาว มาขอความรักหม่อมฉันไปค่ะ
ขอความรักเจ้า
หม่อมฉันน่ะปฏิเสธความรักไป ตะกองดาวไม่พอใจ คิดจะเอาชีวิตหม่อมฉันนะพี่คะเจ้าพี่
เจ้าไม่ต้องห่วง
ผมฉันเสียใจมากเลย
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ตะกองดาว เขาพูดมาเป็นความจริงไหม
ใส่ไม่ดีเลย
เจ้าทำแบบนี้ทำไม เขากล่าวหาเจ้าเป็นความจริงไหม เจ้าตอบพี่สิ ตะกองดาว
ตอบสิ
เจ้าไม่ตอบพี่ ฉันร้อยว่าจะเป็นความจริง ทำแบบนี้ทำไมอะ ตั้งแต่สิ้นพ่อสิ้นแม่
เสียใจมาก
พี่ก็ดูแลเจ้าดีไม่ใช่เหรอ เจ้ารักชอบเขา ทำไมไม่บอกพี่ดีๆ ถ้าเจ้าบอกพี่ อย่าว่าแต่ผู้หญิงคนนี้เลย บัลลังก์ของพี่ไม่ใครเจ้าได้
บอกไปสิตะกองดาว
เจ้าบอกมา
พูดไปสิ
มันเป็นความจริงหรือเปล่า
พูดไปสิ
ไม่บอกนะตะกองดาว
กล่าว
ถ้าเจ้าไม่บอก เจ้าก็หมดความเคารพพี่แล้ว ไม่บอกพี่แกจะอยู่เลยไอ้น้องชั่ว
ได้ยินเสียงคำพูดต้องหยุดยั้ง ไปแล้ว
ตะกองดาว เจ้าพูดไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
เอาสบายทุกกลับไอ้หลับไม่ตื่นมานี่
เฮ้ยเอาไงดีวะ เออ
ไปแล้วนะ
ประชุม
ประชุมตลก สภาตลกนี่แหละลาออกเถอะ
ลาออกทำไมเรา
มึงดูดิพี่แขนด้วน น้องเป็นใบ้
เออ
อยู่ไปจะไม่เป็นบ้าเหรอ
ไม่เกี่ยวกันเราต้องช่วยเขาก่อน
วันนี้นายตีจริงจังว่ะ พระองค์ท่าน
มานี่ น้องเราเป็นอะไร น้องเราเป็นอะไร
เอา
ทำไมอยู่ดีๆพูดไม่ได้
อ๋อแออ๋อแอยังเป็นเด็กอยู่มั้ง
เอ้ย
ไม่ใช่โตแล้ว เป็นใบ้นะ
ไม่ใช่ใครทำมึงรู้ไหม
ไม่ใช่ ใครทำ อีดอกดินทำ
เฮ้ยไม่ใช่มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ไปดูดิใครสื่อสารได้ไหม
นี่
ใครพูดคุยกับน้องเราได้เป็นภาษาใบ้นะใครรู้มั่ง
น้องชายผม
เป็นอะไร
น้องเบลเคยมีเมียเป็นใบ้
ฮะกูเหรอ
เออไป
อยากลาออกจากการเป็นน้องเหลือเกิน
จำไหม มึงเลิกมานานแล้วมึงจำได้เหรอวะ
อีจี
เออใช่
เอ้ยดูไม่ออก
อีดูพี่อะไรล่ะ แล้วโอ้โหตายแล้ว
อันนั้นตรงตัวนี่ฮะ แก้ได้ไหมพูดแกไปพูดกับเขาเนี่ยไปสื่อสารเนี่ย
ได้
มันเกิดอะไรขึ้น
ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดการให้
เพคะเจ้าพี่
ใจเย็นนะ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีเรื่องอะไรเล่ามาให้ฟัง
รอพี่
เดี๋ยวจะพูดให้หมดเลย
โอ้ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
แกเอาว่ะ
เอ้ย
แกเอา
เอ้ยเอาอะ
แกจะแบบ
เออ
แกแบบ
ไป ก็ไปใบ้กับเขาทำไมล่ะ
ไอ้หรอ
เออ
เอ๊ะ
เอ้ย
เขาไปรับรางวัล มาซ้อมมากูก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวกูเป็นใบ้
เออมึงเป็นใบ้นะ
กูเป็นใบ้แล้วมึงต้องซ้อมก่อน
อ่ะได้
เฮ้ยอย่างนี้อ่ะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
อย่างนี้เลย
ช่วยแปลให้หน่อย
เออ
เหี้ยฟุก
ฟุกเอ้ย
ช่วยแปลหน่อย
เอ้ยไม่
นะ
ไม่หัวมาไว้
มันคืออะไร
เอาเดี๋ยว
อีอีโบอีไปอวยอีไปอวยไปอีโบ
อ๋อใครให้ขอให้รวย
เออ
ขอให้รวย
ไอ้อีโบอีโบอ่ะ
อะไรโกโก้นะฮะ
เฮ้ย มึงไปให้มันถูกสิ
ไอ้รู้ไอ้อะ
ขอให้รวยขอให้รวย
เฮ้ย
มีเรื่องอะไรเล่ามาให้ฟังเลย
ไอ้อุ้ย
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้อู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 
หูดี
เออ
หูดีนะ
เอออ่ะ
สื่อสารกันรู้เรื่อง
อ่ะ
เรื่องมันเป็นยังไง
ไอ้อะ
พระองค์ท่านตะกองดาว
เออเอออื่นอื่น
ฮะ
อื่น
ปืน
เอ้ยเนี่ย
เออ
อื่น
ตื่น
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยอื่น
มาลืน
ไอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อคืน
เออเอออื่น
ทำไมด่าชัดจังอะ
อ่ะอื่นเนี่ยอีไอ้อะ
เมื่อคืนอยู่คนเดียว
เออเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นองค์หญิงหลบหน่อย
ไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยคนเนี้ยเนี่ยเจ๊เนี่ย
เออ
ไป
เดี๋ยวคืนนี้กูให้นอนใต้เตียง
อ้าวทีนี้นอนใต้เตียงเขาก็มุดออกนอกบ้านได้สิ
เออนี่ไอ้ไอ้
เมื่อคืน
เออ
อยู่คนเดียว
เออนี่ อาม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 
ฮะ
อาม
ใคร
อะ
อะไรอามอะไรนะ
เออโอ้ยโอ้ยแอล
ผัวแก้วอ๋อผัวแก้วอ๋อยาม
เออ
ทำไมรู้เลยอ่ะ
อ่ะผัวแก้วไม่ใช่ยามนั่นแหละ
อ่ะเยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวก่อน
อามอามอาม
เมื่อคืนเป็นยาม
เอออามอดอด
บน
เออเออไม่ไหว
อะไรวะ
ไอ้บอกว่า ไอ้บอกกี่บอกอ่ะ
แค่หนีไปฮอปอินแค่นี้ต้องตามกันด้วย
ไอ้เอาว่าบ่อยบอก
โถเราบอกว่าเราไปอาบน้ำ
เอาอี
เมียเราติด GPS แล้วตามเราไป
โอ้ยเอาว่า
ที่ฮอปอิน
โอ้ยอ่ะอุ้ยมี เออ
ฮะ
ไปไอ้
อ๋อไม่ใช่
เออไอ้
อ๋ออันนั้น B2
เออเออเออมือ
ไปพักผ่อน
เออไปเอ้ยคุยคุย
เอาไปนอน
เออโอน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 
บนอยู่คนเดียว
เฮ้ย เอ็ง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 
มองเห็นหมาติดแป้ง
เอ้ย ไม่เอ้ยเอ็งเอ็ง
อ๋อเห็นมองเห็น
เอออีอี อี
เห็นผู้ชาย
เออเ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 อ
มองเห็นผู้ชาย
เอผู้ชาย
ผู้ชาย
เนี่ย เนี่ยอู้ยอ่ะ ว้าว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 
อันเนี้ยผู้ชาย
อ๋อรู้เลยเหรอ
อันเนี้ยรู้เลยแมวผู้ชาย
แล้วผู้หญิงอ่ะ
อืม เอ๊ะเอ๊ะอุ้ยเนี่ย
กำยำล่ำสัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใครไอ้ผู้ชายคนนั้น
ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้อันนี้ไอ้ เอ็ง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 
อ๋ออีดอกดิน
เอออีออกอีออกไอ้อีออก
อีดอก
ทำไมรู้เลยว่าเป็นอีดอก
คณะคนเนี่ยในคณะมีเขาคนเดียวเนี่ยที่ทำอย่างนี้
นะนั่นแหละ
ใครนะ
อีออกอีออก อีออก
คนไหนอะ
อะไรอะ อีออกอีออกอีออก
รู้แล้วใครนะ
อีออก
ก็มองอยู่
อี
อะไรอะ
อึ้งอีอึ้งอี
มันเรื่องอะไรอะ
อีออกอีออก
อ๋ออีดอกดิน
อีออกนะ
เออก็บอกดิดอกดินบอกอีออก
อีเอ็งเอ็งเอ็ง เฮ้ยไอ้วะ
ใครวะ
ไอ้วะ
เออ
อาม
ตาม
เอาไอ้อามอาม
เกิดความสงสัย
เฮ้ยไอ้วะ
วิ่งตามอีดอก
ไอ้อ่อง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 
เดินไปซ่อง
เจ้าเอ้ย อ่อง
อ๋อย่องย่องย่อง
อ่องอ่อง
ย่องย่องตามไป
อ่องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ผู้ชายคนนั้น โอ้ยผู้ชายคนนั้นไม่เดินหนี
อุ้ยอ่ะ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 
เราวิ่งตาม
อ่อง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 
หายไป
อ่ะอีอีอู้ อี อ่องอ่อง
ในห้อง
อ่อง
ของใคร
อีอ๋อแอ
สุมายา
เออเนี่ย
สุมายา
ไม่กินกาแฟ
อุ้ยเมีย อุ้ยมึงอย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาหนีมาจะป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 าจะเชี่ย
จะทำอะไรบอกฉันนะพี่คะ
มันจะฟันแล้วมันจะแทง
อะไร
ขู่เขามั่วซั่วเขาชอบนะ
อะไร เนี่ยอ่องเอีย
หายเข้าไปในห้องสุมายา
จู๊บเออ
เข้าไปเลย
เออ
แล้วเราทำไงทีนี้
นี่เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้น
อบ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 
มองเห็นกบอยู่ตรงหน้า
เฮ้ย อบอบ
สลับไม่กันมั่วหมดแล้วเนี่ย
อบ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 ไอ้บอบเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เอ๋อะ
วิ่งตามเข้าไป ประตูล็อก
เออเออโอ้ย
เปิดไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ อาบิยาโยบายโยบายเอโลเอยโอ
เฮ้ย
ไอ้อ๋อเลยเออ
ไม่ต้องร้องเลยเปิดเลย
ไอ้เอ๋ไปเหรอ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เออเออเอ้ย
พังประตูเข้าไป
เอ็ง
เห็น
เอ็ง
เห็นใคร
นี่ยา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 ย โอ้ยโอ้ย
โกหกแล้ว
อันนี้โอ้ยโอ้ย
สุมายานอนอยู่
นอน อ๋อไอ้
ไอ้ผู้ชายคนนั้น มาแตะไหล่
ว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยไอ้
ออกไปออกไป
ไอ้
ไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ลดละ
ไอ้ยา ไอ้ยา
สุมายา
ไอ้ยา
หื่นใหญ่เลย
นี่ไอ้ยา
ผู้หญิงคนนั้น
ไอ้ไอ้ไอ้
สุมายาบอกให้ออกไปไม่เอาไอ้ผู้ชายคนนั้นไม่ลดละ
นี่
ยังไงสุมายา
ไปออกไปออกไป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 ว้าวว้า
และแล้วเขาก็ได้เสียเป็นเมียผัวกัน
เฮ้ย
ถ้าลองได้แผลขนาดนี้ต้องได้
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงนะเจ้าพี่ไป
ฟาบาท
นี่
เห็นอย่างนั้นทำยังไง
โอ้โหไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ย
อ๋อเลยไปหาอีโอ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อนึกว่าคิดถึงอีโอโจทย์เก่าแล้ว
เออโอ้เฮ้ยเออมึงไอ้
ตาย
ไอ้เอ็ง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 
และน่ารู้
เอ็งเฮ้ยชุบ
เลยตัดสินใจฟันนิ้วตัวเอง
เนี่ย ไอ้อะไอ้อะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
อับอับ
รับดาบไว้
โอ้โอ้โอ้
สู้กัน
โอ้โอ้โอ้ เอ็ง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 เฮ้ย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 อ้าว เฮ้ย
มึงถีบเหมือน
เฮ้ยกูเนี่ย
ทำบทประกอบพยาน
อูยะอูยะ
อ๋อบาบาชนะ
มา
ไอ้ผู้ชายคนนั้นล้มไปล้มไป
เนี่ยมึงตาย
มึงตายแน่
เอ็ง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 เฮ้ย
ยังไม่ทันได้ฟัน
เนี่ย
อะไร
สุมายา
เอาไอ้
เอาไม้
เฮ้ย
เอาไม้ฟาดหัวตะป๊อก
เฮ้ย ไอ้เอ๋
อะไร
ไอ้เนี่ยที่อับอับอับ
อ๋อเอาไม้ตีที่ต้นคอ
อ่ะ
ฟาบาทเป็นไงล่ะที่นี่
เออเอาวิ่ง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 
วิ่งเลย
เออเยอะเออ
โอ้ปวดหัวเลยที่นี่
เอาเอาเอา
ดาวลอยเต็มเลย
เออเออแล้ว อบอบอบ
สลบไป
เออมาเออ
แต่สลึมสลืออยู่
เอเอ
ยังมองเห็นอยู่
เอเอ
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
เฮ้ย เอ้ย
เออ
ว้าย
หยาบคายเปล่า
ไอ้ไอ้ไอ้อะ
ไอ้ผู้ชายคนนั้น
ว้า
แล้วมันมาฟักอะไร
ไม่ไอ้อับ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 
ฮะ
อับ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 
ตลับ
เอออับไอ้อะไอ้อะอับอับ
อ๋อไอ้ผู้ชายคนนั้นมันล้วงตลับ
มาเลย ไอ้อ๋อ เฮ้ยเมีย มึงไง นี่ ครับ แรก
เยี่ยว
ไม่ใช่
ไอ้อา
มันเค็มอ่ะ
อ้าวไอ้อะไอ้
มันเอาตลับ
เออ
ป้ายลิ้นเรา
เออ
อ๋อแสดงว่าผู้ชายคนนั้นพอเห็นพระองค์ท่านสลบปุ๊บมันล้วงตลับที่ใช้พกแล้วมันควักยามาป้ายลิ้น
เออ
หลังจากนั้น
ตื่นมาพูดไม่ได้เฮ้
มีตื่นมาก่อนด้วย
ยังไม่
ไม่ได้เล่นนานมันจะลวนกันงี้แหละพวกเรา ตื่นมาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ขอเดชะฝ่าบาทกระหม่อมฉันสืบสาวเราเรื่องรู้แล้วว่าสุมายามีชู้
เสด็จพี่
เอ้ย เอ้ย
หม่อมฉันถูกใส่ร้ายไปค่ะ เสด็จพี่จะไปเชื่อได้ยังไง ตะกองดาวเป็นบ้าเป็นใบ้แบบนี้ พูดจาใส่ร้ายหม่อมฉัน
เอ้ย
จะไปฟังรู้เรื่องได้ยังไงหม่อมฉันรักเสด็จพี่คนเดียว
เอ้ย
หม่อมฉันไปทำอะไรแบบนั้นแน่นอนพี่ค่ะ
เอาละเอาละ
โถ่แห
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลย ใจเย็น ไม่เป็นไรเจ้าไปเข้าพักเถอะไม่ต้องห่วงพี่
เพคะ
ไป
หม่อมฉันทูลลานะเพคะ
อีโบอีบะอีบะอีโบอีโบอีไอ
เฮ้ย อะไรบิบโบโบอะไรอีกแล้ว
ไม่有อีใช่ป่ะ
เออ
นี่เนี่ยเดี๋ยวอีโบอีโบป่ะ
อ๋ออีขี้โม
เออไม่อีโบ
เป็นใบ้ด่าแสบเลย
ไอ้อะไรไอ้อีโบ
ตะกองดาว ฟังพี่นะ
ไอ้อะไรอี
พี่เชื่อเจ้า
อีโบอ่ะ
พี่รู้แล้ว
อีโบอีโบ
เจ้าไปเข้าพักเจ้าไปเข้าพัก
ไอ้อะไร
เจ้าไปเข้าพักเถอะเดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง
ไอ้บ้า เออไอ้ยาตีว้า อ๋อ
รำคาญเหลือเกินไป
ไปเถอะไม่ต้องร้องหรอก
ไอ้อีโบอีบะ
เออ